ครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเราสามคนอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อ เบื่อกันนะครับสำหรับพี่อุ๊บลุงพลและป้าแตน อย่าลืมติดตามชมช่องใหม่ YouTube ของพี่อุ๊บครั้งแรกนะฮะในวงการยูทูบเบอร์นะฮะอุ๊บวิริยะ Channel ใครกดไลค์ติดตามแชร์โพสต์ subscribe เฮงเฮงรวยรวยพวกนี้ถูกหวยนะคะอ่ะฝากด้วยค่ะสองคน
ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องคุณอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ
Channel
เพราะว่าคุณอุ๊บเป็น นักปั้นมือทองแล้วก็ใจบุญด้วยนะครับชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณอุ๊บ
เฮงๆปังๆนะคะ
คุณอุ๊บจะได้นำ
เงิน
เงินต่างๆนะครับ ไปช่วยน้องหมาน้องแมวนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ ช่วยสังคมคนและสัตว์นะครับต่อตลอดไปนะครับเฮงเฮงปังปังป้าแตนละอวยพรหน่อยเอาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ขอบคุณครับครับ
ก็
อ๋อขอป้าแตนนะ
กดไลค์กดแชร์พี่อุ๊บนะคะ อุ๊บวิริยะ Channel นะคะ
Channel ครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe
ครับ
พี่อุ๊บด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
อ่ะส่วนหนึ่งอีกคลิปหนึ่งอวยพรเจ้ามือหวย ลูกเจ้ามือหวย ที่พี่ถูก